สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ สวัสดีตอนแลงค่ะค่ำอีกแล้ว ตอนนี้จักโมง
Get it? I we would
เอ่อทุ่มยี่สิบทุ่มยี่สิบห้านะคะเฮาก็มาตาข้างนอกมื้อนี้แม่บ้านไปยืดผมมา <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสกันนะคะอ่า
So you can break the locks, I think.
มื้อนี้ได้ไปไสบ่ฮะแม่โอ้ไปยืดผมไปเบิดมื้อไปยืดผมไปแต่เช้าแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวนี้อันร้านป๋า
ร้านป๋าก๋วยเตี๋ยว
อ่าสวัสดีครับสุรพล สวัสดีครับอันอ่าที่ว่าว่าสิพามารีวิวเบิ่งบ้านมันค่ำก่อนแล้วก็ตอนแลงก็พาลูกไปว่ายน้ำก็เลยบ่ได้พาไปเบิ่งบ้านนะคะบ้านก็ข้างบนนี่ล่ะอันอ่ะไปเบิ่งแต่ห้องก็ได้เนาะเบิ่งแต่ห้อง ห้องก็โฮกๆแล้วค่ะบ้านนี่ล่ะบ้านบ้านคันว่าอยู่ไสก็อยู่พัทยาพัทยากลาง เดี๋ยวนะคะก็บ่แน่ใจว่ามันสิชัดบ่สวัสดีค่ะ อันนี้ขึ้นมาบนบ้านนะคะ บนบ้านอ่า หิ้งพระ อันนี้ห้องลูกสาวลูกชายอ่ามันมืด ห้องลูกสาวลูกชายนะคะห้องลูกสาวลูกชายกะ อันนี้ก็ห้องน้ำเท่านั้นล่ะค่ะบ่มีหยังดอก ปิด <laughs> อันนี้ อันนี้ห้องคุณแม่นี่แหละค่ะห้องคุณแม่ เดี๋ยวเปิดก่อน โอ้ยหกจังน้อยนะคะบ่ได้เปิดใช่ล่ะ มืด เปิดไฟผิดอีก อ่า นี่ห้องคุณแม่นะคะพ่อแล้วค่ะพ่อแล้วมันหก <laughs> เบื้องหน้าเบื้องหน้าบ้านหก แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ในหัน อันนี้ก็ อันนี้ก็ห้องห้องเอ่อรับแขกน้ำนี่ละห้องน้องไส้น้องไส้พักอยู่น้ำนะคะนี่ห้องน้องไส้บ่เปิดก็ไปเบิ่งดอกเขาห้องผู้บ่าวแล้วนี่ก็ห้องห้องนอนข้างบนมีสี่ห้องนอนนะคะ ข้างบนมีสี่ห้องนอนอ่าฮ้อนอ่าพัดลม <laughs> แล้วก็ขั้นไดย่างลงไปบ่ได้วางวางเว้นบ่ค่อยบ่บ่มีเวลาได้มาถ่ายอีหยังนะคะก็ข้างล่างน้องไส้เป็นช่างสักนำนะคะ <laughs> แต่ว่าสักลายแต่ว่าก็ห้อมก็เริ่มนี่ล่ะโอ้บ่อยากไปส่องไปปองทางนั้นเพราะว่ามันโหกอยู่แก่นั่นเป็นหม่องสัก
ของลงมาเพราะไหนเนี่ย
เมียนทันได้แล้วอันนี้เมียนบ้านมัน อันนี้อันนี้ก็
ยายผู้เดียวแม่อยู่ผู้เดียว
อันนี้แมทธิวโซฟีนะคะ
ต้องเรียนเกม
เกมอ่าน้องชายเป็นสร้างซักอันร้านซักที่ว่าเขาไปซักซื้อร้านหยังก็แม่
แต่มันลาดวัดซื้อหยังแต่ว่าผู้จักกันเพิ่นตันยวนพัทยาใต้หรือกลางอันที่นับเปิ้น
โอ้ยกันนั่นละแต่ว่าร้านเพิ่นอยู่พัทยาใดร้านน่ะเปิ้นชื่อว่าน่ะเปิ้น
กลาง
พัทยากลางเพิ่นเป็นเป็นสร้างซักนะแล้วก็
แถวบิ๊กซี่ใหญ่น่ะ
แถวบิ๊กซี่ว่าซั่น
ยอดกับเขาคันนั่นล่ะยอดอันซักนอกสถานที่พร้อม
อ่าอันนั้นห้องแม่นะคะห้องแม่ <laughs> กับพ่ออันนี้ห้องครัวห้องครัวกับบ่แล้วหรอกค่ะเพราะว่าแม่บ้านกับพ่อบ้านบ่ค่อยได้กลับมาบ้านก็มีแต่ตากับยายเราอยู่
ว่าแล้ว
ก็หันได้นี่หันได้เบิ่งแล้วค่ะมันฮก <laughs> มีซ้ำมันหกเขามันหกของครัวกะต่อไปอีกทั้งข้างทั้งหลังพุ่นล่ะครับต่อไปมืออื่นมืออื่นเขาไปเบิ่งครัวครัวทั้งนอกนำ
ว่าได้เปิดไฟพร้อม มีครัวอีสานพร้อม สวนผักพร้อม
เพิ่นถามว่าซื้อหลายปานใดก็แพงจักหน่อยอยู่จ้า
เดี๋ยวนี้ขึ้นเจ็ดล้าน
ชิบ่ต้องไปบอก
โอ้บ่
<laughs> บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปบอกเดี๋ยวสิมันก็ซื้อหลายปีแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้วจักปีแล้ว
สิบคนสิบสี่สิบห้าปี
ซื้อสิบสี่ปีแล้วค่ะบ้านหลังนี้ซื้อโดนแล้วนะแต่ก็บ่ค่อยได้มาอยู่จังซี้นะก็พ่อกับแม่อยู่มากินตำบักหุ่งนะคะเนาะ
เจ็ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกินกับยายพลอยอีกแล้วนะคะมื้อนี้
เบียร์เฮ็ดเสร็จแล้วบ่อยากกินอีกติ
บ่อยากกินมื้อนี้บ่อยากกินเบียร์
เอาไว้ก็ได้ตัว
ไวน์ก็บ่อยากกินมันเหลี่ยมตาบ่คะเหลี่ยมตาบ่แม่นั่งจั่งใดเฮาคือนั่งบนนี้แม่ยับไปจักหน่อย
เอา
นั่งนำกันจั่งซี้เบิ่งพี่เปลี่ยนจั่งซี้นั่งนั่งนำกันกินตำบักหุ่งมันอยากเหลี่ยมตาเด้นี่
ตำปลา ไฟพอบ่ได้เฮ็ดให้มีหลายหลอดอยู่บ่นี่อันนี้มันก็ต้องอยู่ทางพี่
มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมตาทางนั้นเหลี่ยมตาบ่คะเหลี่ยมตาบ่
ไฟสะท้อนทางพี่
ไฟมันสะท้อนเนาะอยู่หัว
ต้องเป็นหุ่นทางนี้
แม่ต้องมานั่งทางนี้แม่มานั่งทางนี้เดี๋ยวปิ้วย้ำให้โทษทีนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกันให้ยายพลอยย้ายไปพุ่นอาย่างไปพุ่น <laughs> จานตำบักหุ่งนะ
ยังเผ็ด
เผ็ดตำบักหุ่ง
มังคุดกับสี่โลร้อย
เออโอ้แม่ยับอันนี้อ๋อเสือนะคะเสืออ่ะอ่ะพอดียับอีกจักหน่อยก่อนตำบักหุ่งเดี๋ยวยับไปอีกจักหน้อยอีกก่อน
เอา ไปได้แหงเขียนขี้หมวก
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าว่านะคะ <laughs> บ่ได้ตั้งกล้องขวางตำตำปลาวะเอาแม่ซ่อน
จ้ะ
ตำปลา
เฮ็ด
ผักอ่า
อีหยังก็กุ้ยช่ายตอนนี้
ขนม
ขนมเปียกปูน
ขนมกุ้ยช่าย เพิ่นว่าเก็บเก็บฮอดอันเป็นเป็นอยู่โรงแรมมื้อนี้ไปกินอยู่โรงแรมเอาบ่ได้กินโรงแรมเป็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ของโรงแรม
โอ้ยแต่มะฮุง <laughs> ถือแล้วก็ขนมอีหยังนี่เปียกปูน
จ้า
เจ๊นางเปียกปูนวะขนมอีหยังเจ๊นางขนมนะคะอ่าแล้วก็อ่ามังคุดได้ละ
สาขาโรงแรมเขา หลายคัก
สี่โลร้อยนะคะ มังคุด
ลำไยพร้อมวะ
ลำไยพร้อมลำไยกินท่านได้เบิดพอดีนั่งถึกแล้วเมื่อวานนี้นั่งไปกินทางขวา กินอันนี้กันนะคะ คุยเล่นแน่ยับมา
โอ้ยยำมาได้ก็จะเห็น
ยับมาจักหน่อย
เออ
<laughs> ผู้สื่อข่าวได้เนี่ยสองสาวรายงานอ๋อพี่ซื้อคอนโด อันพี่นลินเพิ่นเพิ่นอยู่อันแม่นแม่นพี่อยู่อันแม่นอยู่ฮอลแลนด์เนาะพี่แม่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นมีจอมเพิ่นมีคอนโดอยู่จอมเทียน แต่ว่าเพิ่นกลับบ้านแล้วก็เลยบ่ได้พ้อกันเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
<laughs> เที่ยวหน้าคันมาเฮานัดกันเนาะพี่เนาะฮะเพื่อได้พ้อกัน สวัสดีค่ะ My name ดาวบ่เนาะอ่านก็บ่อันนี้ข้าวแลงนะคะ กินยามมื้อแลงมื้ออื่นว่าสิไปเฮ็ดบุญ อันที่ว่าไปข้างนอกบ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโออิหยังมือถือมันจักเป็นหยังบุมันถ่ายยาก และการอินเทอร์เน็ตบ่ดีเติมเติมเงินบ่เป็นให้ตาท่าให้ตาเทียนมาเติมเงินก่อนยายเลาก็เติมให้บ่เป็น
เป็นโพด
<laughs>
<laughs> เจ้าของว่าบ่มีเงินเนาะอยู่ในหัน
คือก็บ่มีเงินในบ่มีเงินในมือถือ <laughs>
เออเผ็ด
แต่ว่ามันเผ็ด
เนาะ
เผ็ดแรงแม่บอกว่าเผ็ดหรือบ่เผ็ด
ไม่เผ็ดก็บอกว่าเผ็ดไหมไม่เผ็ด
มัน ไม่เผ็ดตำตำบักหุ่งเผ็ดมื้อวานนี่กินมื้อคืนกินเบียร์บ่
เบียร์สองเบียร์เมาเบียร์
กินหลายโพด <laughs> กินหลายโพดแล้วมันปวดมันมันเป็นจั่งใดบุจั่งมันเมาผู้ใดบุ <laughs>
นอนดีเลย
ยายนอนดีบอยู่นอนบ่ดีบอยู่อั่นพี่ตื่นแต่เช้าๆพู้นนอนบ่หลับ ยังนอนบ่หลับอยู่ กินตำบักหุ่งแต่รู้สึกว่าบ่สู้ส่ำเจ้าของตำนั่นเด้
แม่น
มื้อหน้าเราก็ไปซื้อปลาแดกที่ว่าเขาว่าแซ่บแซ่บอิหยังนั่นมาใส่แล้วก็ตำกินเอง
แม่ก็ซื้อมาน่ะเดะล่ะ
ปลาแดกแซ่บบ่
จ้า
ยี่ห้อหยังเด้อ
พ่อแล้วพ่อบ่กินจักเที่ยได้กันซื้อตลาดจั่งซี้
อืม
เราเอากินฝีมือแม่
บ่จม พู้นเด้อยายพรเลาเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
แล้วแต่อารมณ์
<laughs>
โอ้ถือใจก็แซ่บ
อร่อยไหมคะว่าซั่น
อร่อยค่ะอร่อยมาก
อ๋อพี่นรินทร์อยู่อังกฤษว่าซั่นอยู่เชสเตอร์ฟิลด์ว่ะแม่นบ่มันอยู่ไกลเด้อจ้ะมันเลยอ่านบ่ค่อยเห็น
มันแต่ผู้ตาบ่ดี
มัน <laughs> บ่ได้ใส่แว่นตา อ๋อ เอา bad connection แต่ว่ามันก็สิชัดอยู่ดอกติเนาะ ใส่บักหอยพร้อม
I'm bigger than you, so I'm bigger than you.
อยากกินตำที่ว่าเขาใส่อีกระปูทะเลลองเบิ่งมา
อ๋อตำปู <coughs> ตำปูเป็นเป็นของสดหมดเลย
แต่ว่า ปูสด
ตำกุ้งเดี๋ยวในเจ้ามื้อนี้มันบ่มาแซ่บพร้อม
ป้าไปได้กินโดนแล้วผักกระถิน กินลองเบิ่งก่อน
What you have to do is
กินแล้วก็บ่ได้เว้ากับไผหรอกเว้าแต่กับแม่นะ
so it doesn't all matter.
มื้อนี้ว่าสิไปถาซื้อทุเรียน
คนซื้อหลายโพด
อันคนย่างกายข้างทางมานะ โอ้ยได้เห็นแล้วหิวเลยว่าซั่นนะ <laughs> มาแล้วจ้ากินนำกัน
จักผู้เว้านี่ทวนได้กินบ่บุนี่
หน้าแม่นฮอกคักว่าซั่นหยังกับหน้าแม่หน้าแม่แม่หน้าฮอกคักว่าแท้
หึ
เงามันอ่านบ่คืออ่านบ่ออก พิมพ์มาใหม่แล้วจ้ะอ่านบ่รู้เรื่อง อืมฮ้อน
อันบ่ออกก็ความหมายผิดเด้
<laughs> What you having, Matthew?
แมทธิว
Come is your friend. Say hello.
Sorry, that I have a hot dog.
Hot dog ว่าซั่นกับอีหยังกับปูอัด At the crab stick, isn't it?
พี่มา
Give the stick to me when you finish.
สิมาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
Coca-Cola in the fridge in the fridge. โอ้อีกระปู
ที่หลังบ่เอาจังซี้
บ่กล้ากิน In the fridge, darling, can you turn the light on?
ปู ดอง
This the one?
อื
No.
ม
There is the second one. The first one, yes, and in the fridge. เห็นถ้าเขาว่ากินผักกระถินเนาะบ่ได้กินโดนแล้วอยู่พุ่นบ่กล้ากินอยู่อังกฤษ เพราะว่ากินแล้วไปเฮ็ดงานบ่กล้าเว้านำเขาเจ้า <laughs> อยู่นี่ก็กินบ่เป็นหยังคันแฟนบ่อยู่ติ <laughs> บักถั่วโอ้บักแตงอิหยังก็บักเขือ
เผ็ดจังเลย
แต่ว่ามันเผ็ดรู้สึกว่ามันเผ็ดเหลือเกิน โอ้แม่น่าฮักเนาะว่าซั่นโอ้ยขอบคุณค่ะนานารินว่าซั่นนารินว่าซั่นแม่น่าฮัก
ไผล่ะ โอ้เดี๋ยวจะให้มาเลยค่ะมาเลยชอบ <laughs> วันนี้
<laughs> อยู่ไหนคะว่าซั่นอยู่อืมไม่รู้ต้องบอกว่า
อยู่พัทยานี่แหละ
อยู่พัทยาจ้าพัทยากลาง
Mommy, could you open this, please?
อยากทุบแก้วมาเลย
หืม
อยากตำแก้วตำจอกนะจ๊ะภาษา
ตำจอกตำจอก
นี่บ่ได้ตำเลยมื้อนี้ เป็นหวัดอีกต่างหากแล้วอันมื้อคืนกินนั่นแข็ง
Matthew, can you get โอ้นี่แก้วเปล่าอยู่บ่แม่
จ้า
เผ็ด
โอ้
อุ๊ยบ่มีน้ำแข็ง
Can I have a bit more, please?
Yes.
Mummy?
Yes, darling. Put it down on there.
Mummy, I will show you something.
Yes. Sorry.
See, normal lamp, but can you see eel? See that?
Alright.
You only have a tiny bit.
Alright. Matthew, can you put it back in the fridge?
Guys, one, two.
You want some? Uh, You take it.
Okay.
Matthew, can you, Mommy can have new glass over there, please? You, Sophie, you can put over there. โอเคตำบักหุ่งยายก็สืบขี้มูกดีดีเด้
มันเผ็ดเนี่ยเนาะ บากพ่วง
Matthew, can you put back in the fridge for mommy, please?
Alright. Alright, had some. Do you want the other? Okay, thanks.
Oh no. พัทยาฝนตกบ่บ่จ้าฝนบ่ตก
ฮ้อน
ฮ้อนถ้าตกแต่มาถ้าได้ตกอยู่
อยู่ผ้าย่างจักรอบแล้วมื้อนี้ย่างจักจักเทื่อแล้วมื้อนี้
มื้อนี้พายางพาแม่ย่าง
<coughs> มื้อวานก็ย่าง
ย่างพาแม่ย่างกลับไปกับมาฟิว can you put in the fridge, please?
I know I am.
Thank you. พาแม่แล้วย่าง
Oh,
พาเราย่างตากแดด
ตากแดดอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นสองมื้อแล้ว
พาเราย่างไปร้านเสริมสวย พาโซฟี่ไปเสริมสวย <laughs> แม่ก็ไปเสริมสวยไปยืดผม ใส่เวลาโดนยืดแล้วก็พาย่างไปกินก๋วยเตี๋ยวฝากไปย่างย่างเดียวยายพ่อยเมื่อยหลายพาเราย่างบาดพาย่างไปตลาดอีก
เราบ่ย่างเที่ยเนี่ยขี่แตรถเด้อเรา
ยายเราขี่แต่ยายเราขี่ตะรถเราบ่เลยเราบ่ย่างพาเราย่างหลาย <laughs> เราเมื่อย <laughs> มันก็ใกล้ๆนึงมันพอกระเทินแหม
นี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งก็ ไกลล่ะเนาะย่างมันไกล
Did you sit on the sofa?
มันบ่ไกลนี่มันใกล้ๆนึงก็ยังว่าอยู่ พาแม่เราย่าง
So have you been sitting on the sofa?
พาย่างตากแดดหลายเราจม
จมล่ะเนาะอัน <laughs> ผมก็บ่กั้งวะนี่
Drinking?
มันกั้งจังไดรถกันหลายๆซะละมอเตอร์ไซค์ทั้งข้างผู้ย่านเขาเกี่ยว
It was wet. Like,
รถบัสรถทัวร์หลายหลายรถทัวร์
um,
ทั่วจีน
ทัวร์จีน
well, that's, well,
ทั่วจีนทั่วเกาหลี
อืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Mommy's brothers.
เอ้า พรทิพย์ว่าซั่น
ฮะ
He takes off.
แบตเตอรี่มันสิเบิดละ
โอ้
I want. Oh.
แต่มุ้ยหมูไม่หลายเนาะ
อืมน่ากินจังกับแฟนแฟนคลับจากอุตรดิตถ์สวัสดีค่ะอ่านชื่อบ่ถือก็อย่าจะว่ากันเนาะค่ะเนาะ
Oh,
แม่กินแม่โอ้เดี๋ยวไปเปิดปลากฐิน ก่อน
Wait, this pizza doesn't
นี่ก็
ไม่ได้กินโดนแล้วผักกระถิน
มีแต่ผู้สาวอยู่เรือน <laughs> เลยกล้าให้กินติ
มีแต่ผู้สาวเลยกล้ากิน บ้านเฮาก็กินเฮาแหนจังซี่เด้เนาะ
อ่ะเขาจับ
เฮาแหน
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่เรามายายผู้นั้นส่งเราตำแซ่บสั่งเลยกุ้งสดก็ได้
กินซุมื้อหลายพี่ก็บ่อยาก แม่
แม่ก็หาหมู่คือกัน
พี่บ่อยาก มื้ออื่นกินยำเนาะ
แม่น
โอ้บ่แม่น มื้ออื่นสิกินนึ่งปลา มื้ออื่นซื้อปลามาแล้ว ซื้อปลาปลานิ่นบ่แม่
จ้า
ซื้อปลานิ่นมาแล้วปิ้วหมักเรียบร้อยแล้ว สินึ่งปลากินกับผัก ไอ้ยายพลอยตำแจ่ว
เตรียมมือ อ๋อ
เผ็ด
วันวัยรุ่นมันเนาะมาพาแม่กินนั่นนี่
กินตำบักหุ่งยามมื้อแลง โอ้มีแต่ผู้อยากนำเด้มาเด้อค่ะกินเพื่อแซ่บแซ่บทั้งกินทั้งเผ็ด
เสียบอะไรตะไหลเตี้ย
ฮอดบ่บก กินแซ่บหลายฮอดบ่บกเผ็ด
What do you mean this one but a different color?
นี่บักกอกเขาเจ้าใส่
ขนาดบอกว่า บ่เผ็ด
อืมเผ็ดไหมคะไม่เผ็ดบอกว่า
แม่เอาข้าวเหนียวไปจักหน่อยไปจ้ำเขาเขาจักบาทที่แสบท้อง
I saw it in. I saw it.
อืมแก้ข้าวเหนียว พอแล้ว
ก็ต้องกินข้าวลงแล้วแม่ก็ย่านเจ็บท้องคือกัน
แสบท้อง จำน้ำตำบักหุ่ง
ว่า มื้อนี้แม่ลืมเดี๋ยวเบิ่งพวกกุ้งฝอยก็มาขาย
กินข้าวกับตำบักหุ่งอย่างเดียว
ไปกินวังใดเนาะอัน ข้าวมันไก่นั่นเอง
หิวหิวว่าซั่นเพิ่นว่าแซ่บแซ่บ
มาค่ะมาโอ้ยแซ่บ
เอามือคุยดอก
แม่น
ลูกก็เล่นอยู่ What you got Mafia? What you got today? Come to show friend a bit.
Oh yeah, yeah, see that?
อ่ะ
We have fidget
โน่ โชว์โชว์
This this way, this way, this way.
spinners!
เอาโชว์
No, just here, this way.
Stay here.
อ้าว
I'll go here.
No, not that. เอาลูกเลย
<laughs> จะโชว์
We have fidget spinners!
We got fidget spinners!
Matthew's is
Let me just, can I?
golden.
Yeah, can I just show them?
เอาโชว์
โอ้ยปลาแดกลูกตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
โอ้
not too close, not too close
Yeah, see, mine is
มันสิ
โอ้
golden.
ตกใส่ตำบักหุ่ง
โอ้
It's too close, darling.
See?
โอ้โห
Papaya It's
And
And then,
sticky.
mine is silver.
อ่า เออโอ้
โอ้ยตกใส่ตำบักหุ่งซะเนาะ
โชว์
and it came with this like cool fidget spinner box also.
อย่ามาไกลปานใดก็มาเสือ พอแล้ว Come on, this way, put away this way. Enough now. เดี๋ยวพลอย gonna eat ส้มตำ now.
Who is that?
Nobody.
I hear a motorbike.
เอาแม่ยังมาอีก
I hear a motorbike.
เดี๋ยวสิเติมเน็ตดอกค่ะมื้อหน้าคันออกไปข้างนอกก็สิได้ถ่ายให้หมู่เบิ่งนำ
ไปเบิ่งวัดนั่นมื้ออื่นจะไปวัดนั่น
มื้ออื่นสิไปเฮ็ดบุญ พัทยารถเยอะจ้ะไม่เหมือนเมื่อก่อนอีหลีแหละจ้ะ
อืมใช่ใช่
<sighs> ว่าเคยอยู่พัทยาว่าซั่นแต่แม่นอยู่จ้ะตะกี้ตั้งแต่
แฮงคักเดี๋ยวนี้แฮงคัก ข้ามถนนแล่นว่ามัน
ตั้งแต่สิบสามปีสิบสี่ปีขึ้นหลัง มาซื้อบ้านอยู่นี่บ้าน มาแบบ ถนน โอ้ยเผ็ด
เป็นป่าอยู่เนาะ
จนคิดว่าแฟนพามาซื้อหยังมาซื้ออยู่ไกลหมู่คักแท้ว่าซั่นไกลหม้องแนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวนี้แม่นหยังโรงแรมขึ้นเต็มเลย
อยู่ข้างๆแม่นเลย
แถวทางหมู่บ้าน
ปากทางนี่ก็ เป็นตับเลยโรงแรม
เอาพี่เอาข้าวเหนียวไหมเดี๋ยวพี่เอาเองดอก เอาติ๊บเขา <laughs> ไม่เอาอีกบ่
ว่าพอแล้ว
What time is it?
เผ็ด
เปียดแห้ง เอา
ไม่ไหวเลย
ซื้อขี้โมกแข่งกันมา
มื้อหน้า จุฬาจำกินเองดีกว่ามื้อหน้า
แม่น
เผ็ดแห้ง มันเผ็ดแม่มันกินคำใหญ่บ่ได้ อันน้ำดำนี่บักหอยเด้นี่บักหอย เอาแม่บักหอย
แม่บ่อืมแม่บ่กินแม่สิบอกเลาใหม่บัดมันแม่บ่ได้สั่งผู้นี้บ่เคยได้ซื้อนำเลาจักเทื่อเดะนี่ โอ้ย
มันเผ็ด
เอา
มื้อนี้บ่ได้พายายกินเบียร์ เอาอยู่บ่แม่
อุ๊ยกินกินข้าวสิอิ่ม เอาอีหยังซั่นแม่ว่ามันวาย
น้ำโค้ก <laughs>
ตีกิน
เผ็ด
ถ้าเป็นพ่อว่าผาดเด้นี่เราสิฟ้าวจับมาโลดเด้นี่
พาเด็กๆหยังน้อไปเบิ่งก่อนไปอ่านบ่บ่เห็น พาเด็กๆเข้ากล้องหน่อยว่าซั่นเอ้า
อ๋อ
เผื่อ
เพิ่นถือกล้องให้พุ่นเจ้า
เดี๋ยวจะเฝ้า เนี่ยเขาเอาไปถ่าย
แม่นให้เขาไปถ่ายแม่นเขาไปถ่าย
เดี๋ยวนะคะ เอิ้นเด็กหน่อยเอาก่อนมาฟิลโซฟี Can you take video for yourself a bit? Show a friend what you got over there. Right. I place like this. So you can, no, do your hand like that. So you can, I can see Sophie and you like that as well.
So,
And when you finish, put back to me, okay?
so do you want to show your fidget spinner?
No, pretend I'm asleep and you're gonna have to like,
Okay, I'm still, I'm already filming.
yeah, no. <laughs> Seriously?
Yeah.
Hey, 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 be nice, be nice.
Okay, so we're gonna show us our fidget spinner.
It's closed now, I think.
Stop. So,
They're closed yet.
no.
Matthew.
So this is, uh,
Hey, Sophie,
This is my one. It's metal. It's got these like lines on it and it's got like these little holes. And it came with this cool box here where you can put your fidget spinner in. Or you, where you can put your fidget spinner in. And like uh, the top. And yeah, and it's gold and it spins quite good. Watch.
Cut my feet.
See? And then Sophie has a silver one. Can you show it?
Cut my toenail.
Can you show it, please?
No, can you cut my, my nail because it's too long?
Okay.
Wait. Did I see?
เอ้ยโซฟี
Okay, do you want to show yours, Soph?
No, did I?
Do you want to show yours, Soph?
Be quiet!
So Sophie's is...
You want to show your one?
So Sophie's is a silver one.
Yeah.
It has, it's kind of like the same of
And it's like
That mommy, mommy, mommy do,
mine.
but
mommy do for you,
It's like
silver.
mommy do for you.
it's like the same of mine, but just instead it's silver and it spins, spins good as well.
ปาดมาหลายค่ะ
These are uh, Sophie's is also metal. Yeah, these are metal, Mummy.
อือหือ
And it sounds awesome.
Can you typing the music on there?
Okay.
Right. See you later. Bye bye.
Bye, สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Stay European.
Yeah. Right. อ่า
Okay, goodbye.
พอก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวขอกินโตกินขอตัวกินตำบักหุ่งต่อกับแม่กินอันบักละมุด
มังคุด
โอ้มักบางอย่างก่อนโอ้บักมังคุดคือสิกินบ่เบิดดอกตำบักหุ่งมันเผ็ดแห้งออกฮ้อนปากเผ็ดโพดขนาดบอกว่าบ่เผ็ดมันเผ็ดกินบ่ได้ได้มาละมารับมด
เผ็ดมาก
มันเผ็ดแห้งตำบักหุ่ง
ทางนี้เขาเจ้ากินเผ็ด
ขนาดบอกว่าเผ็ดกับเผ็ดเดี๋ยวกินข้าวเหนียวกันพี่ออกฮ้อนปากอ๋อที่เยอรมันค่ะพรทิพย์ภาษาเออเอาแม่นบ่มันอ่านถือบ่ค่ะโทษเด้อค่ะเด้อที่เยอรมันฝนตกว่าซั่น
ว้ายที่เย็นดีเนาะ
เด็กๆน่ารักกระสันขอบคุณค่ะแต่มะฮุ่งคือจะกินบ่เบิดเด้อค่ะเด้อมันเผ็ด
อืม
กินบ่เบิดมันเผ็ดแห้งเออเขากินได้อยู่แม่นบ่แม่
กิน
แต่มันค่าข้อมานี่ได้กินผลไม้กินทีละนิดทีละหน่อยมื้ออื่นเฮาสิไปวัดหยังก่ออัน
วัดหนองใหญ่
วัดหนองใหญ่ว่าซั่นสิไปวัดหนองใหญ่มื้ออื่นน่ะสิไปเฮ็ดบุญ สิไปถวายสังฆทาน โอ้ยมีผู้ใดถือเลขบ่
เออ
เอ้ย ว่าสิซื้ออยู่ได้หกสามสามหกพี่ถามลอตเตอรี่เลยได้เนาะมื้อน่ะมันบ่มี
แม่นอืม
มื้อไปกินเนื้อย่างซื้อสิซื้อลอตเตอรี่สามหกหกสามมันบ่มี เลขฝัน นำแต่เที่ยววังหันพุ่น วาสนาบ่ถูก พ่อบ้าน
Mummy,
Yes darling
somebody steal my black thing.
What black thing? What is it? พ่อบ้านอาทิตย์หน้าพุ่นละจ้าแล้วค่อยสินำมาพาลูกมาก่อน อืมจังใดค่อยมากินตำบักหุ่งนำกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจังใดก็สิ ลงวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าวางเว้นบ่ได้ไปไสไปเฮ็ดผมเฮ็ดหยังก็เลยกลับมาก็พาลูกว่ายน้ำซื่อๆแล้วก็ไปกินกับข้าวไปหยังเพิ่นมือถือบ่มีบ่มีเงิน <laughs> มือถือบ่ได้เติมเงินก็เลยบ่ได้ ก็เลยบ่ได้บ่ได้สมัครเน็ตเฮ็ดบ่เป็น
สมัคร
เดี๋ยวสิให้พ่อเลาเฮ็ดให้ดอกมื้ออื่นค่อยสิมี เดี๋ยวก็พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ ตอนนี้ก็นี่มาเมืองไทยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิพาเที่ยว <laughs> พาเราพาแม่เราย่างหลายเราจมอยู่พุ่นก็ย่างอยู่ <laughs> มานี่ก็พาพาเราย่างย่างตากแดด
บีบรถพร้อมเนาะ
อืมแดดพร้อมดำพร้อมไหม้เบิดแล้ว ฮ้อนแฮง ไปพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ และตำบักหุ่ง แซ่บอยู่แต่มันเผ็ดกินบ่ได้ มันเผ็ดแห้ง พอๆกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ